สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ใน Channel TCityzens ทุกท่านเลยนะครับ มาอัปเดตข่าวสารประจำวันกันอีกเช่นเคย วันนี้เริ่มต้นเดือนใหม่วันที่ หนึ่ง เดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มีข่าวสารของเรือใบสีฟ้าเรามาฝากกันอีกเช่นเคย ข่าวสารในวันนี้ก็จะเป็นบทสัมภาษณ์ของกุนซือใหญ่ของเราอย่างเป๊ป กัวเดียล่าที่เมื่อคืนได้ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนเกมที่จะแข่งขันใน เอฟ เอ คัพรอบ ห้า กับปีเตอร์โบโรในค่ำคืนวันนี้นั่นเอง มีหลายประเด็นเลยทั้งเรื่องของแจ็คกิริต เฟร์นันดินโญ ซินเชนโก แซกสตีเวน เดี๋ยววันนี้มาจัดเต็มรวมไปถึงมีภาพบรรยากาศการฝึกซ้อม session ล่าสุดของเมื่อวานมาฝากกันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีข่าวเชื่อมโยงซื้อขายนะที่มีสื่อแล้วก็มีนักข่าวจากสำนักข่าวดังเลยออกมาเปิดเผยว่าซิตี้เคยที่จะทุ่มเงินก้อนโตเหมือนกันในการคว้าตัวแบ็กซ้ายรายหนึ่งมาจากแอตเลติโกมาดริดนะครับ ปิดท้ายกันที่ข่าวของพี่บ่าวกุลเราออกมาแสดงความคิดเห็นผ่าน Twitter ส่วนตัวนะครับ บอกว่า เจ้าตัวคิดว่าฤดูกาลนี้เนี่ยซิตี้จะสามารถคว้าสามแชมป์ได้ นะครับ นี่คือทั้งหมดข่าวสารที่ผมจะนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆเรือใบสีฟ้าได้รับฟังกันในวันนี้ แต่ก่อนอื่นก่อนจะไปฟังคลิปไปฟังข่าวกันนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กันได้ รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกัน ครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้านะครับ สำหรับแฟนๆคนไหนที่ไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ให้กันด้วยนะครับ ไปเริ่มกันเลยกับความเคลื่อนไหวแรกประจำวันนี้ก็เอาภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมมาฝากกันก่อนแล้วกันสำหรับ session ล่าสุดวันจันทร์ นะครับ วันนี้วันอังคารภาพนี่คือ session ของเมื่อวานนี้วันจันทร์ นะครับ ก็พวกแข้งชุดใหญ่ ก็มาฝึกซ้อมกันพร้อมเพรียง ในการที่เราจะต้องไปเยือนปีเตอร์โบโรในเกมค่ำคืนวันนี้ นะแจ็คกีลิต เบนาโดซินวา ครับ โจเอาคันเซโลนะลาป๊อป เป๊ปกัวเดียล่านะฮะ ฟิลโฟเดน แจ็คกรีลิช ราฮีม สเตอร์ลิง เบนาโดซินวา อิลคาย กุนโดกัน โอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโก เอเดซอน คายวอลเกอร์ นะครับ ก็ประมาณนี้ แต่จริงๆก็พวกชุดใหญ่ที่ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บอะไรก็มาฝึกซ้อมกันทุกคนนั่นแหละ รู้สึกว่าตอนนี้ที่จะไม่ได้มาซ้อมก็น่าจะมีแค่โคพาเมอร์กับแซกสตีเวน นะครับ ที่ที่ดูน่าจะมีอาการบาดเจ็บ กาเบรียลเชซุส แจ็คกิริต ตอนนี้ก็กลับมาฝึกซ้อมแล้ว ครับ วันนี้ฮะ Match Day เอฟ เอ Cup รอบ ห้า ตามเวลาอังกฤษเนี่ยเตะกัน หนึ่งทุ่มสิบห้า นาทีนะครับซิตี้ออกไปเยือนปีเตอร์โบโร แต่ว่าตามเวลาประเทศไทยเน้นกันอีกที เตะคืนนี้นะครับ ไม่ใช่คืนวันพรุ่งนี้ เตะคืนวันนี้คือวันอังคารนะฮะ เวลาตามประเทศไทยคือตีสองสิบห้านาที ใครจะชม ใครจะตื่นมาเชียร์ นอนก่อนแล้วตั้งนาฬิกาปลุกนะครับ นี่คือคำแนะนำที่เหมาะสมที่สุดนะครับ วันนี้ก็อาจจะไม่ได้เห็นพวกแข้งชุดใหญ่เต็มร้อยนะครับ ใครที่อยากรับชมพวกดาวรุ่งต่างๆ ผมว่าเกมคืนนี้น่าจะตอบโจทย์สายดาวรุ่งนะ เพราะว่าเป๊ปน่าจะเลือกใช้บริการดาวรุ่ง รวมไปถึงให้โอกาสดาวรุ่งหลายๆคน อย่างเช่นเจมส์แม็กเอที่หรือแม้กระทั่งเลียมดีแลบ โรมิโอลาเวีย กาอิกี้ พวกนี้อาจจะได้รับโอกาสในเกมค่ำคืนวันนี้ ก็ติดตามรับชมเชียร์ทีมรักของเรากันได้ตีสองสิบห้านาทีคืนนี้นะครับ ไปดูกันที่บทสัมภาษณ์ของกุนซือใหญ่อย่างเป๊ปกันบ้าง เมื่อคืนนี้ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนเกม ก็พูดถึงประเด็นของตัวเองด้วย แล้วก็ประเด็นของลูกทีมคนอื่นหลายๆคน เราไปเริ่มกันที่ประเด็นของตัวเองก่อนละกันสำหรับกุนซืออย่างเป๊ปนะครับ เป๊ปเนี่ยยอมรับว่าแนวทางการบริหารของเขานั้นเปลี่ยนไปตามอายุขัยที่เขาเพิ่มขึ้นนะครับ ก็แบบแก่ขึ้นก็ความคิดก็เปลี่ยนไปบ้าง โดยตอนนี้เนี่ยเขาเลือกที่จะชะลอการแก้ปัญหาเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นจนกว่าเขาจะมีโอกาสได้วิเคราะห์เกมที่มีปัญหาอย่างเหมาะสมแล้วจริงๆ กัวร์ดิโอล่ากล่าวว่าเขาตระหนักดีว่าไม่มีผู้เล่นคนไหนหรอกที่ตั้งใจจะแสดงผลงานที่ไม่ดีในสนาม ดังนั้นจึงเลือกที่จะปล่อยให้ความสนใจในเกมวันแข่งที่มีปัญหาเนี่ยลดลงก่อนแล้วค่อยมาพูดจาปรับปรุงในเรื่องต่างๆร่วมกันในภายหลัง เมื่อถูกถามว่าทัศนคติของเขาเปลี่ยนไปก่อนเกมที่จะพบกับปีเตอร์โบโรใน เอฟ เอ คัพรอบ ห้า บ้างหรือเปล่าเกี่ยวกับการคุมทีม เป๊ปตอบว่าก็มีบ้างนะนิดหน่อย ผมรู้จักผู้เล่นของผมดีนะแล้วก็ดีขึ้นมากด้วย ผมเข้าใจเมื่อผมเนี่ยเติบโตขึ้นมีอายุที่มากขึ้น ว่าพวกเขาต้องการที่จะทำผลงานกันให้ดีทั้งนั้นแหละ โดยส่วนตัวแล้วในฐานะผู้จัดการทีม ผมไม่เจ๋งพอหรือชัดเจนพอที่จะวิเคราะห์ว่าเกิดอะไรขึ้นในเกมกับผู้เล่นทันทีนะครับ มีหลายอารมณ์เหลือเกิน เรียกว่าไม่สามารถแก้ไขได้ทันที แล้วก็เขาบอกว่าเขาถ่อมตัวนะว่าเขาไม่เจ๋งพอที่จะแก้ตรงนั้นได้เลย มันอาจจะต้องผ่านการวิเคราะห์ที่ดีก่อนแล้วถึงจะไปแก้ปัญหาได้นะครับ เขาบอกว่าบางทีผมอาจได้เรียนรู้ บางครั้งผมก็คุยกันหลังเกม บางครั้งเมื่อผมโกรธ ผมก็จะบอกนักเตะว่าให้ใช้เวลากับตัวเองก่อน รวมถึงผมเองด้วย ให้กลับบ้านกันไปก่อน และพรุ่งนี้เราจะมาคุยกันอีกทีนึงเกี่ยวกับสิ่งที่ผมและคุณรู้สึกว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นในเกม บางครั้งคุณจะดุดัน และคุณก็จะไม่ยุติธรรมด้วยกับผู้เล่น เพราะพวกเขาต้องการที่จะทำได้ดีกันทั้งนั้น ผมมีหลักการนี้มาเนิ่นนานแล้ว และผมจำเป็นต้องเปลี่ยนตาม อายุที่มันเพิ่มขึ้นนะครับ มันก็จะอาจจะต้องลดอีโก้ลง ลดความดุดันลง ใช้เหตุผลมากขึ้น พวกเขาเนี่ย วิ่งช่วย แล้วต้องการวิ่งช่วยเพื่อนร่วมทีมคนอื่นทั้งนั้นแหละ พวกเขาต้องการต่อสู้ พวกเขาต้องการที่จะชนะ และเมื่อมันไม่เกิดขึ้นบางครั้ง มันก็เป็นเพราะว่ามันไม่ชัดเจนพอ หรือพวกเขามีวันที่แย่นั่นเอง มันเกิดขึ้นได้ พวกเขามีหน้าที่ที่จะหลีกเลี่ยงเหตุการณ์เหล่านั้น มันเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของสัปดาห์ นั่นก็คือ เก้าสิบ นาทีที่พวกเขาได้ลงเล่นในแต่ละสัปดาห์ แต่หากว่ามันเกิดเกมที่แย่ขึ้น มันก็คือเกิดขึ้นแล้ว มันทำอะไรไม่ได้ เราก็ต้องแก้ไขในนัดต่อไปนั่นเอง นะครับ เขาก็ออกมาชี้แจงแหละว่า แต่ก่อนเนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่ดุดัน แล้วก็ว่านักเตะตรงนั้นเลยว่าทำไม เล่นแบบนี้ ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ คุณต้องทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่าพออายุขัยมากขึ้นไปแล้วใช่ไหม พอ แก่ตัวขึ้น เติบโตขึ้น ก็ได้ตกตะกอนความคิดใหม่ว่า อืม จริงๆแล้วนักเตะแต่ละคนก็คงจะอยากทำผลงานได้ดี ทั้งนั้นแหละ ไม่มีใครอยากจะลงไปแล้วโชว์ฟอร์มแย่หรอก ดังนั้นถ้าหากผมโกรธ ผมก็จะบอกว่า อ่า เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะ นะ พักสงบสติอารมณ์ตัวเองก่อน ประมาณนี้นะครับ ก็แสดงถึงสิ่งที่ เติบโตขึ้นนะครับ ในบทบาทผู้จัดการทีมของกุนซืออย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาด้วย แล้วก็สำหรับเรื่องของนักเตะที่เป๊ปพูดถึงเมื่อวานคนแรก แจ็ค กรีลิช นะครับ ก็เป็นหัวข้อด้วยที่เป๊ปพูดถึง นะฮะ ก็สำหรับแจ็ค กรีลิชพร้อมลงนะครับ รับใช้แมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมกับปีเตอร์โบโรในค่ำคืนวันนี้ นะฮะ มิดฟิลด์รายนี้เนี่ยกลับมาอยู่ในทีม นะครับ ในเกมกับเอเวอร์ตันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เราชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์หลังจากหายไปเลยสามเกมนะแล้วก็เป๊ปเนี่ยได้ย้ำว่าตัวเขาเองเนี่ยมีความสุขมากนะกับการเซ็นสัญญาแจ็ค กรีลิชเข้ามาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา กรีลิชตอนนี้ทำไปแล้วสามประตูครับกับอีกสามแอสซิสต์ในฤดูกาลนี้ แต่เป๊ป กวาร์ดิโอล่านั้นได้บอกกับแจ็ค กรีลิชว่าไม่ต้องไปจดจ่อกับ ตัวเลขและสถิติจนมากเกินไป นะเป๊ปเชื่อว่าผลงานเนี่ยมันมีมากกว่าตัวเลขสถิติที่ผู้เล่นทำ นะเป๊ปบอกว่าสถิติของเขาเนี่ยค่อนข้างคล้ายกับแอสตันวิลล่าในแง่ของการสัมผัสบอลใกล้กับเป้าหมายในสิ่งที่เราคาดหวัง เขามีโอกาสในเกมคริสตัลพาเลซในช่วง ยี่สิบ นาที เขาอาจยิงได้ สาม ประตู แต่ว่ามันก็ไม่เกิดขึ้น เราไม่ได้เซ็นสัญญากับเขาเพื่อให้เขามาทำ สี่สิบห้า ประตูต่อฤดูกาล นั่นไม่ใช่คุณสมบัติของเขา แต่เขามีดีอีกอย่างหนึ่ง สถิติเป็นเพียงรูปแบบข้อมูลที่เรามีที่นักเตะในทีมเล่นได้เท่านั้น ถ้าคุณทำเต็มที่แล้ว ถ้าคุณทำทุกอย่างเพื่อช่วยเพื่อนร่วมทีมแล้ว และทำให้สิ่งต่างๆ กระบวนการต่างๆ ในรูปเกมมันดีขึ้น นั่นก็เพียงพอแล้ว ต้องขอบคุณสิ่งนั้น ที่คุณจะชนะเกมมันเป็นเรื่องของการเล่นที่ดี จะให้ผมบอกว่าเขาเล่นไม่ดี มันก็ไม่สามารถพูดได้ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นไงล่ะ นะครับ เป๊ปก็ยังเน้นย้ำว่าเขาเองเขาพอใจนะกับสิ่งที่กรีลิชทำตอนนี้ เพราะเขารู้สึกว่าสถิติมันอาจจะออกมาไม่สวยหรู สาม ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ แต่เป๊ปรู้สึกว่าสิ่งที่กรีลิชลงไปในสนามแล้วทำเนี่ย มันมันสามารถช่วยทีมได้มากกว่าตัวเลขที่บ่งบอกมานะครับ เขาก็เลยแฮปปี้กับกรีลิชอยู่ตอนนี้นะว่ากรีลิชเล่นดีแล้วนะก็แค่มันต้องพัฒนามากขึ้นไปเรื่อยๆเท่านั้นเองนะก็อาจจะต้องวอนให้แฟนๆเนี่ย นะแฟนๆเรือใบสีฟ้ารอกันสักนิดนึงอดใจรอหน่อย ให้มันเข้าแก๊ปเข้าที่เข้าทาง อาจจะมีสถิติที่ดีขึ้นในช่วงท้ายๆฤดูกาลหรือว่าฤดูกาลหน้าก็ต้องรอติดตามกันไปนะครับสำหรับแจ็คกรีลิชก็เป็นกำลังใจให้เขาเสมอแหละ นะครับ แต่ว่าเรื่องนอกสนามอันนี้ก็ บอกตรงว่าก็เป็นห่วงนะครับ อยากให้โฟกัสกับเรื่องในสนามมากกว่านี้ นะครับ เรื่องนอกสนามเนี่ยอะไรเบาได้ก็เบานะครับพ่อแจ็ค คนหล่อ พ่อขุนแผนแมนซิตี้นักเตะคนต่อไปนะครับ นั่นคือทางเฟร์นันดินโญ่นั่นเองที่เป๊ปพูดถึง เป๊ปกล่าวถึงอนาคตของกัปตันนะครับชาวบราซิลของเราคนนี้ ก็สำหรับเมื่อคืนที่เป๊ป press conference ไปนะเป๊ปก็ได้เน้นย้ำถึงบทบาทสำคัญของเฟร์นันดินโญ่ที่ยังทุ่มเทให้กับทีมอยู่เบื้องหลังอยู่ เป๊ปบอกว่าผมเนี่ยพอใจมากนะครับกับทุกอย่างเลยที่เขาทำให้กับสโมสรไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าและเบื้องหลัง พวกคุณเนี่ยรู้ดีรู้ถึงความรู้สึกของผมต่อเฟร์นันดินโญ่ดีนะครับว่าผมภูมิใจในตัวเขามากแค่ไหน ตอนที่ผมมาถึงสโมสรนี้มารับงานคุมทีมเนี่ย นักเตะคนนี้ก็อยู่ที่นี่แล้ว และเขาได้ลงเล่นเป็นประจำ ตอนนี้เขาอายุ สามสิบหก ปี เขาลงเล่นในนาทีที่เขาต้องเล่นนะครับในแต่ละเกม มันก็ได้ผลลัพธ์ที่เป็นแง่บวกเสมอ เขามีปัญหาในตอนที่เริ่มต้นกับผม เรื่องการค้นหาจังหวะในการเล่น แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าในการซ้อมเขากลับมาอยู่ในช่วงที่ดีที่สุดแล้ว และด้วยจำนวนเกมที่เรามีอยู่ข้างหน้า เราต้องการเขา สัญญากับซิตี้ในปัจจุบันของทางเฟร์นันดินโญ่เนี่ยกำลังจะหมดลงหลังสิ้นสุดฤดูกาลนี้นะครับ แต่เมื่อเป๊ปนั้นถูกนักข่าวถามว่าการต่อสัญญากับเฟร์นันดินโญ่นั้นจะเกิดขึ้นหรือไม่นะฮะ หรือแม้แต่บทบาทที่เป็นไปได้ในการทำงาน กับทีมงานเบื้องหลังของสโมสรเนี่ยมันจะมีการต่อสัญญาและเกิดขึ้นหรือเปล่า เป๊ป ได้ตัดสินใจตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้นะเกี่ยวกับอนาคตของเฟร์นันดินโญ่ว่า ไม่นะ มันคงจะน่าเบื่อกับการทำงานกับผมเนี่ยมันน่าเบื่อมากเลยนะ ก็คือเป๊ปเหมือนแบบอารมณ์พูดติดตลก นะครับ ตอนนักข่าวถามว่าเนี่ยจะมาทำงานเบื้องหลังกับเป๊ปหรือเปล่า เป๊ปบอกไม่ มันน่าเบื่อนะทำงานกับผม แต่ว่าพูดแบบเชิงเชิงตลกอะฮะ แล้วก็เป๊ปบอกว่า ผมหวังว่าเขาเนี่ยจะได้งานที่ดีที่สุดในชีวิต ไม่ใช่ทำงานกับเรา การตัดสินใจจะเกิดขึ้นเมื่อสิ้นสุดฤดูกาล อันนี้ไม่รู้พูดทีเล่นทีทีจริงนะ แต่ว่าผมคิดว่าก็พูดขำๆนะฮะ และเป๊ปก็ได้เน้นย้ำอีกอย่างหนึ่งบอกว่า แต่ไม่ว่าจะเกิดการต่อสัญญาเกิดขึ้นหรือเปล่า ท้ายที่สุดแล้วมันไม่ใช่ผมที่ตัดสินใจ อยู่ที่ตัวนักเตะเองแล้วก็ซิกินะครับ ที่เป็นผอ.กีฬาของแมนซิตี้นะที่เป็นหัวหน้าในการต่อสัญญาต่างๆกับนักเตะนะเป๊ปก็บอกว่าขึ้นอยู่กับซิกิแล้วก็แฟร์นันดินโญ่ว่าสุดท้ายแล้วจะลงเอยต่อสัญญากันเพิ่มเติมหรือเปล่าหรือจะไปลงเอยในบทบาทไหนกับทีมอันนี้ก็เรารอติดตามสำหรับแฟร์นันดินโญ่แต่เป๊ปก็ยืนยันว่าเขาก็แฮปปี้แล้วก็ภูมิใจที่มีกัปตันคนนี้อยู่ในทีม นักเตะคนต่อมาก็คือทางโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกแบ็กซ้ายของเรา นะครับที่ก็มีประเด็นเกี่ยวกับ ชาติของเขาอยู่นั่นคือยูเครนที่มีปัญหากับทางรัสเซียอยู่ตอนนี้นะครับในการแถลงล่าสุดของเป๊ปก่อนเกมกับปีเตอร์โบโรก็ได้ออกมายืนยันว่าเกมค่ำคืนวันนี้ เขาพร้อมที่จะส่งโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกลงสนามพบกับปีเตอร์โบโรใน เอฟ เอ คัพรอบห้าแน่นอนนะครับเป๊ปเนี่ยถูกนักข่าวถามนะว่าซินเชนโกนั้นสามารถลงเล่นกับปีเตอร์โบโรได้หรือเปล่าในเกมค่ำคืนวันนี้เป๊ปบอกว่าใช่เขาจะลงเล่น นะครับเป๊ปบอกว่าผมคิดว่ามันจะดีสำหรับเขานะที่จะลงเล่นและแสดงว่าทำไมเขาถึงอยู่กับสโมสรนี้อยู่กับเราที่นี่ นะตอบสั้นๆแค่นี้เลยก็น่าจะยืนยันนะว่าซินเชนโกน่าจะเป็นตัวจริงในคืนนี้ที่จะพบกับปีเตอร์โบโรนะครับ อีกหนึ่งคนนะฮะแซคสตีเวนนายด่านมือสองของเราเป๊ปบอกว่าเขาจะไม่มีส่วนร่วมในเกมกับปีเตอร์โบโรคืนนี้เพราะว่ามีอาการบาดเจ็บอยู่นั่นเองสำหรับแซคสตีเวนตอนนี้ยังไม่ได้กลับมาซ้อมเลยนะครับเป๊ปบอกว่ายังไม่ได้กลับมาซ้อมแล้วก็เขาเนี่ยมีปัญหาตรงหัวไหล่ นะแล้วก็อาจจะมีที่หลังด้วย เป็นเรื่องยากนะที่จะได้ลงสนามคืนนี้โดยเป๊ปก็สรุปรวบยอดว่าน่าจะไม่มีส่วนร่วม นะครับแล้วก็การขาดหายไปของแซคสตีเวนเนี่ยน่าจะเปิดทางให้เอเดซอนที่ส่วนมากในถ้วยนี้จะจะเป็นมือสองและแซคสตีเวนจะเป็นมือหนึ่งอาจจะได้ใช้บริการเอเดซอนในถ้วยนี้ก็ได้ นะฮะหรือไม่อาจจะเป็นสกอตต์คาร์สันนะครับผู้รักษาประตูตัวเก่าของเราเลยที่อาจจะลงมา ได้โอกาส ในการเฝ้าเสาคืนนี้ให้กับแมนซิตี้อีกหนึ่งทางเลือกก็คือทางเจ้าหนูคลีแลนสลีเกอร์นะฮะเป็นดาวรุ่งที่ก็มีชื่อติดทีมไปในเกมลีกล่าสุดที่เราชนะเอเวอร์ตัน หนึ่งศูนย์ ด้วยที่กูดิสันพาร์คก็อาจจะได้รับโอกาสต้องลองดูครับผมคิดว่าถ้าสตีเวนไม่ลง แล้วเป๊ปไม่เลือกใช้เอเดซอนก็อาจจะเป็นคาร์สันก่อนนะครับอาจจะยังไม่ได้ใช้เป็นเจ้าหนูสลิเกอร์ นะฮะเราติดตามแล้วกันว่าคืนนี้ผู้รักษาประตูของเราจะเป็นใครแต่ในใจผมคิดว่า อาจจะเป็นสกอตต์คาร์สัน นะครับเป๊ปผมว่าเป๊ปน่าจะเลือกพักเอเดซอนก่อน นะครับ ข่าวเชื่อมโยงซื้อขายของเราในวันนี้ข่าวเดียวเลยนะครับแต่อาจจะไม่ใช่เชื่อมโยงซื้อขายในปัจจุบัน นะแต่มันเคยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้เมื่อช่วงฤดูกาลที่ผ่านมา โดยสื่อที่ได้เปิดเผยนะข่าวที่ได้เปิดเผยดีลนี้ นะครับนั่นก็คือทางมัตเตโอโมเรโตเป็นนักข่าวของ Sky Sports นะครับได้รายงานว่า Manchester City เคยที่จะพยายามยื่นข้อเสนอ ห้าสิบ ล้านยูโร เพื่อขอซื้อแบ็กซ้ายของแอตเลติโกมาดริดอย่างเรนันโรดรีเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็กล่าวอ้างตามรายชื่อนักข่าวที่ผมบอกเลยนะ มัตติโอ โมเรโต นะฮะ เขาบอกว่าซิตี้เนี่ย เคยที่จะยื่น ห้าสิบ ล้านยูโรเพื่อขอซื้อนักเตะคนนี้ เนื่องจากตอนนั้นชูเอาคันเซโลที่ย้ายมาที่แมนซิตี้ยังปรับตัวได้ไม่ดีพอกับแมนซิตี้นะครับ ก่อนเริ่มฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด การเชื่อมโยงกับแบ็กชาวบราซิลรายนี้จึงดูสมเหตุสมผลเมื่อมองย้อนกลับไปนะตามที่เขารายงานว่าซิตี้พยายามจะซื้อ อย่างไรก็ตาม เป๊ป กวาร์ดิโอลาและลูกทีมจบซีซั่นนั้น โดยไม่มีปัญหาใดๆ โดยใช้งานชูเอาคันเซโลและก็โอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกทำหน้าที่แบ็กซ้ายได้อย่างมั่นใจสลับหน้าที่กันนะครับ สลับบางเกมก็ซินเชนโกบางเกมก็ ก็ทางจาวคันเซโลนะครับ แล้วก็เอาตัวรอดมาได้ในฤดูกาลที่แล้ว เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วย เข้าถึงรอบชิง อ่า ยู ซี แอล ด้วย นะครับ แต่ว่า ความรู้สึกสำหรับแบ็กซ้ายของแฟนๆแมนซิตี้ในต่างประเทศเนี่ย ฐานแฟนบอลส่วนใหญ่ เสนอแนะให้แมนซิตี้นั้น ซื้อนะครับแบ็กซ้ายธรรมชาติคนใหม่เข้ามาสู่สโมสร เขาบอกว่าการลงทุนซื้อแบ็กซ้ายคนใหม่เนี่ยจะ เป็นการลงทุนที่ดี เนื่องจากจะทำให้คันเซโลที่ซื้อมาแข่งขันในตำแหน่งแบ็กขวากับวอลเกอร์เนี่ยแข่งขันได้อย่างเต็มที่ไม่ต้องมาพะวงว่าจะต้องไปเล่นฝั่งซ้าย นะครับ แล้วก็จะทำให้การขึ้นเกมจากแบ็กซ้ายฝั่งซ้ายเนี่ยมันเป็นธรรมชาติมากขึ้น เนื่องจากถ้าหากได้คนที่เป็นธรรมชาติ เท้าซ้ายธรรมชาติแบ็กซ้ายธรรมชาติจริงๆมันย่อมดีกว่า แล้วก็มีความไหลลื่นมากกว่า เหมาะสมมากกว่าในการขึ้นเกมฝั่งซ้าย ดีกว่าสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นธรรมซ้ายธรรมชาติเนี่ยแล้วโยกไปเล่นเนี่ยมันก็อาจจะเล่นได้เหมือนเหมือนทางคันเซโลแต่ว่ามันอาจจะดูไม่เป็นธรรมชาติในบางจังหวะ แต่สำหรับแบ็กซ้ายธรรมชาติ แฟนๆซิตี้เชื่อว่ามันจะทำให้ซิตี้นั้นมีมิติในเกมรุกจากแบ็กสองข้างได้อย่างเป็นธรรมชาติและลื่นไหลมากยิ่งขึ้น ทางสื่อนะครับเขาบอกว่าไม่มีใครปฏิเสธคุณภาพของทางเรนันโรดี้เลยในฐานะแบ็กซ้ายที่โดดเด่นคนหนึ่งในโลกฟุตบอล แต่ดูเหมือนว่าจะไม่น่าเป็นไปได้สำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่จะไล่ล่าคว้าลายเซ็นของเขาเป็นอันดับแรกในตลาดซัมเมอร์ที่กำลังจะถึงเนื่องจากความสำคัญสูงสุดของซิตี้ตอนนี้ในตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นั่นก็คือการเซ็นสัญญากับกองหน้าระดับท็อปก่อนเป็นอันดับแรก นะครับถ้าจัดการคว้ากองหน้าได้ผมเชื่อว่าไม่แน่นะครับอาจจะลงไป เรื่องของแบ็กซ้ายก็ได้นะครับ เพราะผมว่ามองว่ามันก็จำเป็นเหมือนกันนะ จริงๆได้ซ้ายธรรมชาติมาเนี่ยผมว่าเกมรุกของซิตี้ทั้งสองฝั่งมันจะแบบ ลื่นไหลมากๆ แล้วก็ เรนานโรดี้เนี่ยผมไปดูฟอร์มย้อนหลังมาคลิปไฮไลท์ต่างๆ จริงๆในเกม ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกของของซีซั่นนี้เนี่ยรอบ สิบหก ทีมที่เขาพบกับแมนยู นะฮะเป็นคนที่ครอสบอลให้กับเจาเฟลิกซ์มงนะครับในในเกมวันนั้นนะแล้วก็ไปดูลูกครอสในหลายครั้งในเกมนั้นโอ้โหครอสบอลอันตรายอยู่นะครับซ้ายเขานี่ครอสบอลเข้าเป้าบ่อยมากนะผมว่าผมว่าเหมาะกับซิตี้นะดูดูผมดูจากรูปแบบการเล่นแล้วเนี่ยคล่องตัวนะครับรูปร่างไม่สูงใหญ่มากก็จริงแต่คล่องตัวเหลือเกินเปิดซ้ายนี่เข้าเป้าบ่อยมากนะครับลูกครอสต่างๆอันตรายนะแล้วผมว่าไปกับบอลได้ดี แบบ character แบบอารมณ์คันเซโลฝั่งซ้ายไงยังไงอย่างนั้นเลยอ่ะแล้วก็เปิดบอลแม่นด้วยที่สำคัญ น่าสนใจนะครับถ้าไม่แพงมากเนี่ยประมาณ สี่สิบห้าสิบ ล้านยูโรผมว่าซื้อเถอะ นะครับยี่สิบสามเองนะครับอายุเนี่ยยี่สิบสามเป็นตัวจริงให้กับแอตมาดริดมาเนี่ยประมาณสักสามฤดูกาลได้แล้ว สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับลงเล่นอย่างต่อเนื่องนะฮะเป็นชาวบราซิลอายุ ยี่สิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะลองดูลองดูนะครับแต่ว่าเหนืออื่นใดคว้ากองหน้าให้ได้ก่อนแล้วค่อยลงไปเล่นดิวแบ็กซ้ายนะครับก็ list เอาไว้สำหรับบอร์ดซิตี้ผมคิดว่าเขา list ไว้แล้วแหละเพราะว่าถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะครับอย่างที่นักข่าวคนนี้รายงานเนี่ยแสดงว่า เขาก็ต้องมี list รายชื่ออยู่แล้วว่าเนี่ยคนเนี้ย หมายตาอยู่นะหมายตาอยู่นะถ้าจะเอาเนี่ยก็ไม่แน่อาจจะหวนกลับไปล่าก็ได้ ต้องรอติดตามกันดู นะครับปิดท้ายกันที่ข่าวสุดท้ายของพี่บ่าวกุลเซอร์จิโอ อากัวโรตำนานตลอดกาลของเราออกมาแสดงความคิดเห็นใน Twitter ส่วนตัวนะครับบอกว่า เขาเชื่อว่าซีซั่นนี้เนี่ยแมนซิตี้นั้นมีโอกาสคว้าได้เลยทั้งหมดเลยนะสามแชมป์ เอฟ เอ คัพ พรีเมียร์ลีก แล้วก็ ยู ซี แอล กุลบอกว่าผมคิดว่าแมนซิตี้อยู่ในตำแหน่งที่ดีและยอดเยี่ยมมากๆในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อีกครั้งหนึ่งในฤดูกาลนี้และพวกเขาเองก็ยังทำได้ดีด้วยใน เอฟ เอ คัพตอนนี้รวมไปถึง ยู ซี แอล ก็เช่นกันมันจะเป็นการแข่งขันที่ยากแน่ๆแต่ผมคิดว่าเป็นไปได้นะที่เราจะชนะทั้งสามรายการการคว้าแชมป์สามรายการเป็นความยิ่งใหญ่และเป็นความสำเร็จที่สำคัญสำหรับสโมสร กุลกล่าวต่อบอกว่าพวกเขาเนี่ยนะครับหรือทีมแมนซิตี้เนี่ยมีทีมที่ดีมีผู้จัดการทีมที่ดีที่สามารถทำให้มันเกิดขึ้นได้ในฤดูกาลนี้ที่สโมสรสำหรับการคว้าสามแชมป์ กุลบอกว่าเราต้องการชนะทุกอย่างทุกเกมและก็ทุกถ้วยและมันจะเป็นอย่างนั้นที่สโมสรในตอนนี้อย่างแน่นอน ขออภัยนะกุลเนี่ยกล่าวผ่านอ่า Twitch นะครับช่องทางเหมือนสตรีมมิ่งของ Twitch นะครับผ่านกล่าวกับทางสื่ออย่าง City Extra นะครับให้ความคิดเห็นนั่นเองไม่ใช่ Twitter นะครับขออภัยด้วยแก้เป็น Twitch ที่เป็นช่องทางไลฟ์สดสตรีมเกมต่างๆหรืออะไรต่างๆที่สามารถ live stream ได้ก็ live stream พูดคุยกับสื่ออย่าง City Extra นั่นเอง นะครับปิดท้ายกันที่ข่าวนี้นะครับนี่คือข่าวทั้งหมดที่ผมนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับฟังกันในวันนี้หวังว่าจะชื่นชอบกันนะครับสำหรับเกมในค่ำคืนวันนี้เน้นย้ำนะฮะเกมกับปีเตอร์โบโร เอฟ เอ คัพรอบห้าเตะคืนนี้ตีสองสิบห้าตามเวลาประเทศไทยใครที่อยากจะรับชม นะครับฟอร์มของดาวรุ่งหรือทีมรักของเราก็สามารถ ตั้งนาฬิกา นะครับแล้วตื่นมารับชมได้นะครับสำหรับเกมในค่ำคืนวันนี้ต้องขอออกตัวไว้ก่อนเพราะคงไม่ได้ไลฟ์หลังเกมนะครับเพราะว่า อาจจะไม่ใช่เกมที่ นักเตะชุดใหญ่ลงเต็มเกมผมก็อาจจะไม่ยังไม่แน่ใจเลยว่าจะตื่นมาดูหรือเปล่าเพราะว่านอนดึกมาหลายวันแล้วนะครับอาจจะเก็บแรงเอาไว้นะฮะแล้วช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นเกมใหญ่ที่เราต้องพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เดี๋ยวไลฟ์หลังเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีเดียวเลยนะครับขอออกตัวไว้ก่อนแล้วกันว่าคืนนี้คงไม่ได้ไลฟ์หลังเกมสำหรับวันนี้เวลาในการรายงานข่าวของต๊ะใน Channel TCityzens หมดลงแล้วนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย